กรรมาธิการท่านคุณศศินันท์ ทนายแจมนะครับได้อภิปรายไปเนี่ยก็ ทำให้ผม ก็ยิ่งมีความรู้สึกว่า ควรจะมีการให้ความเห็นหรือว่าหาทางอะไรที่ ทำ ทำให้เนื้อหาในมาตรานี้มันดีกว่านี้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ติดใจประเด็นที่ท่านกรรมาธิการท่านล่าสุด ที่เพิ่ง อธิบายว่า ใช้หลักการ หลักกฎหมายอย่างไรในการที่จะมาให้โอกาสแก่เยาวชน แต่ผมติดใจว่าเรากำลังให้โอกาส เยาวชน น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งท่านประธานก็ประธานคณะกรรมาธิการก็ชี้แจงอยู่ว่า ถ้ามากกว่านี้ก็เกรงว่าจะ วุฒิสภาไม่เห็นด้วย แล้วเลยจะตกไปหมดนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ มีน้ำหนักอยู่เหมือนกัน แต่ว่า เหตุผลลักษณะนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ คือเรื่องเนี่ย มันทำให้เราทำใจยากอยู่ตรงที่ว่า อันอันอันแรกคือในมาตราสามตอนที่เขาแปรยติไว้และและท่านกรรมาธิการก็บอกว่าขอ เอาตามกรรมาธิการเถอะ ข้อความที่เขาให้เติมเนี่ยคือ ในกรณีที่ผู้กระทำความผิดมีอายุเกินสิบแปดปีในขณะกระทำความผิด ก็หมายความว่าถ้าต่ำกว่าสิบแปดปี ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องไปไปลงโทษอะไรกันเลย ท่านก็บอกว่ามันเกิน เดี๋ยวจะยาก เพราะฉะนั้นขอมาดูมาตราเก้าทับหนึ่งกัน จะไปดูให้ดี ซึ่งก็ดูมาแล้ว แต่ดูมาแล้วเนี่ยมันยังเป็นอย่างที่ทนาย แจมพูดเนี่ยนะครับผมก็อ่านตามตามโดยละเอียดเนี่ย คือสุดท้าย เรื่องนี้ยังไปขึ้นต่อศาล มันไม่ใช่เป็นการที่ ท่านจะ ตัดสินโดยกฎหมายเสียเลย ว่าถ้าผู้กระทำผิดหรือผู้ถูกตั้งผู้ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย อายุต่ำกว่าสิบแปดในขณะที่ถูกกล่าวหาหรือในขณะที่เหตุการณ์เกิดขึ้น ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเอ่อ รับโทษ โดยบัญญัติเสียในกฎหมายนี้ ทำไมจึง ติดใจเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการพิจารณา บัญชีท้ายพระราชบัญญัติ และเราก็มีการพูดกันไปบ้างแล้วว่าข้อหานั้นข้อหานี้ ท่านไปดูข้อหาในบัญชีท้ายพระราชบัญญัติหรือแม้แต่เรื่องที่เมื่อกี้นี้ที่พูดกันเรื่อง ยึดสนามบิน นะ คดียังค้างอยู่คดีทางแพ่งค้างอยู่ก็เป็นอันยุติไปก็ไม่ต้องจ่ายสตังค์กัน แต่ว่าข้อหาก่อการร้ายเป็นต้นเนี่ยท่านประธาน เมื่อกี้ผมก็เปิดดู นะสิบห้าทับ สอง สิบห้าทับสิบห้า อนุหนึ่งวงเล็บสองบ้างอะไรอะไรบ้างเนี่ยนะครับสองสามอันเนี่ยท่านท่านก็ทราบท่านกรรมการทราบกันดีอยู่แล้วล่ะ มันอัตราโทษ จำคุกตลอดชีวิต ประหารชีวิต แล้วก็ยังมีอีก ความผิดอีกหลาย หลาย มาตรา ที่ร้ายแรง ไม่แพ้กัน เรากำลังจะนิรโทษ หมดเลย เรียกว่า ล้าง ล้างกันไปสักครั้ง ครั้งหนึ่ง เรื่องที่เกิดในสองทศวรรษมานี้ สองทศวรรษมานี้ เรากำลังจะยกไปให้หมด นิรโทษให้หมด โทษร้ายแรงขนาดไหน ก็ถือว่าเป็นการ นิรโทษแห่ง สองทศวรรษ นี่สองทศวรรษนี้มันเป็นเรื่องการต่อสู้กันทางการเมือง เพื่อล้มรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง หรือเพื่อต่อต้านการรัฐประหารสลับไปสลับมากันอยู่เนี่ยนะครับ แต่ท่านก็จะกลายเป็นลืมไปว่า ในสองทศวรรษนี้ มันมีเหตุการณ์ช่วงหนึ่ง ที่เยาวชนเข้ามาเกี่ยว แล้วก็มันไม่ได้เป็นข้อหาก่อการร้ายไม่ได้เป็นปัญหาร้ายแรงขนาดที่ท่านกำลังจะนิรโทษให้อยู่เนี่ย พอบอกว่าเขาอายุต่ำกว่าสิบแปด นิรโทษให้เขาได้ไหมท่านก็ไปคิดกันมาแล้วก็เหมือนกับว่าจะดีที่สุดแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไปอยู่ที่ ที่ศาลอยู่ดี อันเนี้ยมันทำให้ทำใจยากหลักในความในทางความยุติธรรม ไม่ว่าจะคิดในแง่มุมไหนท่านคิดจะสร้างสันติสุขท่านบอกว่ารื้อกันไปให้หมดใครผิดฝ่ายฝ่ายสีนี้ผิดฝ่ายสีนั้นผิดต่อไปนี้นิรโทษหมดเรื่องร้ายแรงขนาดไหนก็นิรโทษได้ แต่พอเรื่องกับเยาวชน อัตราโทษมันต่ำกว่าก่อการร้ายเยอะนะครับ แล้วเขาเป็นเยาวชน ทำให้มันเบ็ดเสร็จกว่านี้ได้ไหม ท่านบอกว่ามีเวลาน้อยคือมีเวลาวันนี้วันนี้ยังมีอีกหลายชั่วโมง ท่านทำให้ ให้ ดูแลให้โอกาสเยาวชนมากกว่านี้ได้ไหม ไม่งั้นมันจะเป็นบาปติดติดไปกับติดใจพวกเราไป ไปอีกยาวนานเลย ว่าวันหนึ่งเรานิรโทษคนสองทศวรรษที่สู้กันและหลายกรณีเนี่ย ไม่ได้ใช้หลักนิติธรรมขัดหลักนิติธรรมอย่างร้ายแรงทำลายทำให้ประเทศเสียหายอย่างยับเยิน อัตราโทษก็สูงมหาศาลก็คือถึงขั้นประหารชีวิต แล้วเราก็นิรโทษกันไป แบบ ยกให้หมด พอมากับเด็ก ยากเย็นขนาดนี้ได้ยังไง ผมคิดว่า ก็เข้าใจนะครับว่าฐานความผิดมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ละเอียดอ่อนยังไงก็ตามอัตราโทษก็ต่ำกว่าเรื่องที่ท่านนิรโทษ นิรโทษไปอย่างง่ายดายมากเหลือเกิน แล้วหลักใหญ่ยังอยู่ที่ว่าเขาเป็นเด็ก เขาอายุต่ำกว่าสิบแปด บางทีก็จะเป็นสิบสี่ สิบสี่ขวบสิบห้าขวบก็มีด้วย อย่างนี้เนี่ย เขียนยังไง ให้มันชัดเจนกว่านี้ได้ไหม แล้วถ้าท่านจะบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวสวไม่เห็นชอบเดี๋ยวขัดหลักการมันไม่ขัดหลักการครับหลักการในสามฉบับเนี่ย มันมีอย่างน้อยสองฉบับเขาไม่ได้ระบุฐานความผิด อะไร เขาให้นิรโทษเพื่อสันติสุขก็ใช้หลักการนั้นก็ได้ แล้วถ้าจะต้องเสี่ยงผมว่าก็ต้องเสี่ยงด้วยกันครับท่านที่อยู่ฝ่าย ผู้ที่จะได้รับอานิสงส์จากการนิรโทษครั้งนี้ ที่อยู่ฝ่ายรัฐบาล ก็ไปพูดกับรัฐบาลที่อยู่กับพรรคไหนคุยกับสวได้ก็ไปคุยกับสว ก็ต้องทำหน้าที่กันเพื่อให้ท่านทั้งหลายจะได้อานิสงส์จากพรบนี้ แต่โดยที่เราไม่ละเว้นเราไม่ปล่อยปล่อยปละละเลย ละทิ้งเขาละทิ้งเด็กเยาวชน ดังที่ผมได้กล่าวไปนี้อยากให้คณะกรรมาธิการได้พิจารณาอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม ไม่งั้นเราก็ โหวตมันก็ต้องผ่านครับ โหวตก็ผ่าน แต่ว่า เวลาคนมาศึกษาย้อนหลัง เขาจะพูดถึง กรรมาธิการก็ตามสภาผู้แทนราษฎรนี้ก็ตามเขาจะพูดถึงกันไปอีกนานและเราจะตอบเขายากมากว่าอันนี้มันเป็นเรื่อง ความยุติธรรม จริงแท้แค่ไหน ขอบคุณครับ